สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะรายการคุยกับหมอนะคะก็เป็นรายการดีๆนะคะที่เราจะพูดคุยถึงทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การดูแลสุขภาพและทุกกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะอยากจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาทำความรู้จักนะคะกับอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของสภากาชาดไทยนะคะนั่นก็คือศูนย์ราชการุณย์สภากาชาดไทยแหล่งเรียนรู้ด้านมนุษยธรรมและธรรมชาติศึกษานะคะฟังดูแล้วหลายๆคนก็อาจจะแบบเอ๊ะไม่เคยคุ้นเลยโอ้มีแบบนี้ในของสภากาชาดด้วยหรือเปล่าด้วยเหรอเพราะปกติก็จะรู้ว่าสภากาชาดก็น่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลป้องกันอุทกภัยดูแลผู้ประสบภัยหรือว่าเรื่องของการรักษาเรื่องของการเข้าถึงภัยพิบัติต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะรวมถึงโรงพยาบาลด้วยนะคะแต่เอ๊ะศูนย์แบบนี้ธรรมชาติศึกษามนุษยธรรมมีอย่างนี้มีด้วยเหรอโอ้มีนะคะแล้วก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆที่วันนี้ทางรายการคุยกับหมออยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้มาทำความรู้จักศูนย์นี้พร้อมๆกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากท่านผู้จัดการที่ศูนย์ราชการุณย์สภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราดนะคะขอต้อนรับค่ะคุณกรองจิตชมสมุทรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่สละเวลาเดินทางไกลมาเลยนะคะมาในรายการของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักหนึ่งภารกิจของทางสภากาชาดไทยที่สำคัญแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยและที่สำคัญคือที่มาที่ไปของศูนย์นี้
ค่ะ
มีความน่าสนใจมากๆด้วยนะคะอยากจะเรียนเชิญนะคะให้คุณกองจิตช่วยเล่าให้เราฟังของถึงที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของที่นี่หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่า เอ่อ ด้วยความที่เป็นสภากาชาดไทย เรามีหลักการกาชาด เจ็ด ประการอยู่
ค่ะ
อยู่ เอ่อ ว่ามีมนุษยธรรม เอ่อ ความไม่ลำเอียง ความเป็นกลาง ความเป็นเอกภาพ ความเป็นบริการอาสาสมัคร แล้วก็มี มีความเป็นสากล
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เอ่อ จุดเนี้ยที่จะเรียนให้ทราบก็คือเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่า กาชาดทำแบบนั้นเนี่ย แบบเป็นรูปธรรมอย่างไร
อื ม
ก็คือตรงจุดนี้ค่ะ ด้วยความที่ เอ่อ ต้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำ ทำไมต้องเป็นที่นี่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย อืม เป็นพื้นที่ที่อยู่ชายแดน
จัง ที่เขาล้าน จังหวัดตราดนี่ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เป็น
อ้อ
มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ชายแดนด้านตะวันออก แล้วก็อยู่ตรง
ค่ะ
เอ่อ อำเภอคลองใหญ่
อา
ซึ่งเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัด
ค่ะ
และเหตุการณ์เนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์เมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว
อืม
ก็คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ เอ่อ ชาวกัมพูชามีสงครามภายใน
ค่ะ ค่ะ
ตีกันนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนทนไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหนีตายออกมา ทีนี้พอหนีตายมาเนี่ยข้ามฝั่งมาทางประเทศไทยด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ติดกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ กั้นโดยเทือกเขาบรรทัด
อืม
ดังนั้นพอข้ามฝั่งมาปุ๊บเป็นประเทศไทยเนี่ย ก็ ก็คือบริเวณนี้เลยค่ะ
อืม
จะไม่ข้ามทีละคนสองคนแต่มาเป็นแสนคนค่ะ
ค่ะ เป็นแสนคนเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โฮ
เป็นผู้อพยพที่แบบกระเสือกกระสนหนีตายและสภาพหิวโหยอดอยากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาเป็นแสนคนเนี่ยพอข้ามมาถึงประเทศไทยปุ๊บเนี่ย เอิ่ม พื้นที่เป็นพื้นที่ที่จังหวัดตราดต้องดูแลรับผิดชอบใช่ไหมคะแต่ว่าพอคนทั้งจังหวัดก็ช่วยกันดูแลเพราะว่ามันน่าเวทนามาก
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว เอิ่ม เหมือนกับว่าช่วยไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่า
จำนวนเยอะ
ประชาชน เยอะ <laughs> เป็นแสน
แส เป็นแสน แล้วกำลังงงว่า โอ้โฮ แล้ว อยู่ดี ๆ อยู่ดี ๆ คนเป็นแสนเข้ามาในพื้นที่ แล้วจะอยู่ยังไง
ใช่
แค่แค่เบียดกันนี่ก็น่าจะแน่นมากแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกับคล้ายๆใช้คำว่าทะลักมา
ทะลักค่ะ
ใช่ ทะลักมาเป็นแสนคนแล้วในสภาพที่แบบแทบจะอยู่ไม่รอดเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยขอความช่วยเหลือไปที่สภากาชาดไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่พอขอความช่วยเหลือไปที่สภากาชาดไทยปุ๊บเนี่ย เอ่อ ความทราบฝ่าพระพระบาทของ
ค่ะ
องค์สภานายิกา
ค่ะ
คือสมเด็จ เอ่อ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ ค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะพระองค์ทรงเป็นองค์สภานายิกา
ค่ะ ค่ะ
แห่งสภากาชาดไทย ท่านก็เสด็จด้วยพระองค์เองค่ะ
อืม
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
พอท่านเสด็จด้วยพระองค์เองเสร็จเนี่ย พอท่านเห็น แล้วก็ท่านกล่าวคำว่า ฉันตัดสินใจที่จะช่วย ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหล่านี้
อืม
เท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะมี ดังนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็เลยประกาศให้บริเวณพื้นที่นี้เป็นเขตคุ้มครองความปลอดภัย เนื่องจากว่าเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่คนไทยนะคะ
ค่ะ
ท่านก็รู้ว่าจะต้องใช้วิธีการอย่างไร แต่ด้วยความที่เราเป็นสภากาชาดไทย มันเป็นองค์กรสากลที่
ค่ะ
ที่ใช้สัญลักษณ์สากลที่ทุกคนรู้ ก็พระองค์ท่านให้ เชิญธงกาชาดคู่กับธงชาติไทยขึ้นบนเสา แล้วก็ประกาศว่านี่คือเขตคุ้มครอง
อืม
คุ้มครองสากล
ค่ะ ๆ
และให้ดำเนินการเป็น เอ่อ ช่วยเหลือผู้อพยพ
อืม เพราะ
ในบริเวณนี้ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันยัง ยังคงมีเรื่องการโจมตี หรือว่าแบบอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ ในขณะที่เสด็จอะก็มีการโจมตีแล้วก็มียิงกันโดยตลอด
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ ก็เป็นพื้นที่ที่อันตรายแต่ว่าคือพวกเขาเดินไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะผลักไปไหนก็ไปไม่รอดค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่คุ้มครองความปลอดภัยให้ผู้อพยพ จะช่วยเหลืออะไรก็
ค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดังนั้นเนี่ยเพื่อ
อืม
เพื่อให้บริเวณนี้ เอ่อ เป็นความปลอดภัยของคนที่อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยประกาศเป็นศูนย์สภากาชาดไทยเขาล้านค่ะ
อืม ศูนย์สภากาชาดไทย ก็คือที่มา ก็คือเป็นศูนย์สภากาชาดไทย
ใช่
เพื่อดูแลผู้อพยพ
ใช่ค่ะ
อืมดี
แล้วก็ดูแลโดยใช้หลักการกาชาดเป็นหลักการในการดูแล ก็คือเรื่อง
อืม
มีตั้งแต่เบื้องต้นฉุกเฉิน
ค่ะ
ดูแลเรื่องของสุขภาพ คล้ายๆปัจจัยสี่อะค่ะ คือให้ยังชีวิตได้ก่อน
ค่ะ
แล้วพอดีขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็จะดูแลเรื่องอื่นๆต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
เอ่อ เริ่มต้นก็ต้องอาหารก่อนนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้า
ค่ะ
และที่อยู่อาศัย
ก็ต้องไปสร้าง
ยารักษาโรค
ศูนย์ตรงนั้นให้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือการสร้างทั้งหมดอะ มันเป็นการก่อสร้างแบบชั่วคราว
อ๋อค่ะ
อืม ค่ะ
อืม เพื่อให้อยู่รอดได้ใน
แล้วก็
ในตอนนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ทีเนี้ย <clears throat> ด้วยความที่ เอ่อ พระองค์ท่านทรง
ค่ะ
มีพระวิ วิชั่น <laughs> มีพระวิสัยทัศน์นะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่พระองค์ท่าน เอ่อ ทราบโดยตลอดว่าควรจะต้องทำอย่างไร
ค่ะ
พอประกาศเสร็จเรียบร้อยเนี่ย พระองค์ท่านก็ให้ เอ่อ นโยบายเพื่อการดูแลค่ะ
ค่ะ
เอ่อ โดยให้สภากาชาดไทยเป็นคนดำเนินการในเรื่องสุขภาพอนามัยทั้งหลาย
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอ่อ ให้การช่วยเหลือแบบสนับสนุนให้การดำเนินงานของกาชาดเนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่โล่งว่างไม่มีบ้านพัก
ค่ะ ถัดจากป่ามา
ใช่ พอข้ามเขามาปุ๊บก็เป็นพื้นที่เลยแต่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นแบบลักษณะคล้ายๆเขาลงมาแล้วก็เป็นพื้นราบแล้วติดชายทะเลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย พระองค์ท่านทั้งรวมทั้ง เอ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีพระราชดำรัสให้ เอ่อ กรมชลประทาน
อา
มาสร้างอ่างเก็บน้ำไว้บนเขา
อ๋อ เพื่อให้ได้มีน้ำกินน้ำใช้เหรอคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ด้วยความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
้
พอมันมีอ่างเก็บน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลลงมาเป็นลำคลองทางธรรมชาติ
ค่ะ อืม
แล้วก็ลงมาเจอกับ ก่อนที่จะไปลงทะเลนะคะ
ค่ะ
ท่านให้สร้างฝายน้ำล้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ของผู้อพยพอะค่ะ
อ๋อ
แต่จริงๆอะ
อืม
เอ่อ ผู้อพยพใช้แค่เพียง เจ็ด ปีเท่านั้นเอง
จะอากำลังจะถามเลย
หลังจาก
ก็คือแล้วเราดูแลเขาประมาณเท่าไรคะ
<chuckles> ค่ะ
นานไหมเนี่ย?
ค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านเสด็จ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ก็คือปิด ปิดโครงการจบโปรเจกต์
ปิด
หมายความว่าคือใน
อืม
ในขณะดูแล เจ็ด ปีเนี่ย
เจ็ด ปีอืม
เจ็ด ปีค่ะพระองค์ท่านดำเนินการตั้งแต่การให้การช่วยเหลือฉุกเฉิน แล้วก็ระยะต่อมา
ค่ะ
เพราะว่าพระองค์ท่านมองว่าคือคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องไปในที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
เอ่อ ไม่ใช่อยู่บ้านเราจน จนตลอดชีวิตถูกไหมคะ ก็ ก็จะต้องมีการดำเนินการว่าถ้าเขาโตขึ้นแล้วเขาไปที่อื่นเขาจะอยู่อย่างไร
ค่ะ
ก็มีการสอนภาษา มีการฝึกอาชีพค่ะ
ค่ะอื มอืมอ๋อ
โดยใช้เอ่อ ครูศิลปาชีพมา
อ๋อ
ฝึกอาชีพให้เขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอ พอผู้อพยพเหล่านี้เขาก็เก่ง แล้วก็สามารถจะประกอบอาชีพเองได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการติดต่อระหว่างประเทศ อืม เพื่อให้
ส่งต่อค่ะ
ค่ะ เพื่อให้แต่ละประเทศน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ถ้าเขาพร้อมเขาก็จะรับผู้อพยพเหล่านี้ไปประเทศของเขาไปอยู่ต่อที่
ค่ะ ค่ะ
ที่นู่น
ค่ะ
ก็คือมีทั้งเด็กกำพร้า
อ
และครอบครัวเขาอะค่ะ
ืม
ก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันที่ เอ่อ ถูกส่งต่อไปประเทศที่สาม
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ส่ง บางทีก็มีส่งกลับประเทศของเขาเองก็มีหลังจากที่เป็นเหมือนสงครามสงบแล้วอะค่ะ
อืมอ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายแบบ
มีหลายแบบ อืม แต่ว่าก็
แต่ก็คือ ก็คือว่าท่านดูแลจนกระทั่งทุกคน เอ่อ เข้มแข็ง แล้วก็ไปต่อได้เงี้ยีค่ะ
ค่ะ ม มีบ้านที่ปลอดภัยกันทุกคนที่สามารถที่จะเดินทางไปต่อได้
จึง <chuckles> ใช่ ใช่
เจ็ด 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 ปี
เจ็ดปี
กับคนหลักแสน
ใช่
ที่ทะลัก ทะลักเข้ามานะคะก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือเอ่อ
ทะลักค่ะทะลักใช่
พระเมตตาก็ทรงได้ดูแลนะคะทุก ๆคนในช่วงนั้น
ใช่ค่ะ
เจ็ด ปีด้วยกัน โอ้ มีภาพ โอ้
<chuckles>
ก็ข้ามเขามานะคะอาจารย์ ก็คงต้องแบบ แต่ละคนก็คงจะสภาพไม่ได้ดี ทั้งเหนื่อยอ่อน เหน็ดเหนื่อย เจ็บป่วยด้วย โอ้ มีลูกเด็กเล็กแดง
ใช่ค่ะก็ก็คือหมายความว่า คือกว่าจะ เขาจะข้ามจากประเทศกัมพูชามาบ้านเรา
ค่ะ
ตรงบริเวณนั้นน่ะไม่ มันไม่ใช่เป็นบ้านของเขา มัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นป่าอะค่ะ ทีนี้กว่าเขาจะข้ามมาถึงชิดชายแดนเนี่ย
อ้อ
ใช้เวลาเป็นเดือนน่ะค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นในขณะที่เขาเดินทางเพื่อ
อืม
เพื่อหนีภัยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็แทบจะไม่มีอะไรเหลือติดตัว
อืม
บางทีก็ไม่มีอะไรรับประทาน ก็กินใบไม้เป็นอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม
พอมาถึงข้ามประเทศมาได้เนี่ย ปรากฏว่าบางท่านก็อยู่ต่อไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าแม้มีอาหารก็รับไม่ได้ค่ะ เหมือนร่างกายไม่รับนะคะ
อืม
ก็เสียชีวิตไป จ เป็นจำนวนมากเหมือนกัน ค่ะ
อืม โอ้ แต่ยังไงก็เราก็ถือว่าได้
<chuckles>
ได้ช่วยเหลือ ได้ดูแลเขา แล้วก็ได้ ส ได้ส่งต่อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่คือจุดเริ่มต้นของศูนย์นี้ หลังจาก
ใช่
เจ็ด ปีก็ไม่มีผู้อพยพ ก็คือผู้ที่ลี้ภัยมาแล้ว
ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
ทีนี้พอหลังจากปิดเรียบร้อยส่งกลับทุกคนประทับใจหมดแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทิ้งร้างไว้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่มันไม่ใช่ของกาชาดมาเดิมก่อน แต่ว่าหลังใน
ค่ะ
ในระหว่างการ เอ่อ ดูแลผู้อพยพ เจ็ด ปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายอะพื้นที่เหล่านั้นน่ะก็คือ จะเป็นเจ้าของ หนึ่ง เจ้าของเดิม หรือว่าบางคนเนี่ยแบบเป็นชาวบ้านอะไรที่ ที่เข้ามาจับจอง
ค่ะๆค่ะ
ล้วน เอ่อ น้อมเกล้าถวายพระองค์ท่าน
อื ม สาธุ อ๋อ บอก
<chuckles>
เพราะว่าเป็นพื้นที่อาจจะเป็นของ เป็นบ้านชาวบ้าน เป็นคนในจังหวัด
ใช่
นั้น ในอำเภออำเภอคลองใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ๆ คลองใหญ่ค่ะใช่ๆ
คลองใหญ่เนี่ย ก็คืออยู่ที่นั่นอยู่แล้วแต่เขาก็ยินดีถวาย
ใช่
อ๋อสาธุ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ของสภากาชาดไทยดูแล
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พออยู่ต่อมาไม่กี่ปีเนี่ยค่ะ เอ่อ เป็นโอกาสที่สมเด็จพระกะ เอ่อ สมเด็จพระ พระพันปีหลวงอะนะคะ
อ๋อ พระพันปีหลวงค่ะ
พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบพรรษา
อ๋อ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
เอ่อ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าจึงโปรดให้มี เอ่อ ให้สภากาชาดไทยน่ะค่ะ
ค่ะ
เอ่อ มาพัฒนาพื้นที่นี้
อ
ค่ะ ตอืนนั้นทิ้งไป
ม
เอ่อ ทิ้งร้างไว้แล้วก็ให้ เอ่อ กองทัพเรือดูแลไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
แต่ต่อมาเนี่ยพอมี เอ่อ โอกาสนี้ปุ๊บเนี่ย ให้สภากาชาดไทยมาพัฒนาพื้นที่เพื่อประโยชน์ของประชาชนไทย
ค่ะ
ก็คือ เอ่อ มี สาม ประการที่พระองค์ท่านมีพระราชดำรินะคะ
ค่ะ
ก็คือข้อหนึ่งให้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ
อื
ค่ะ
ม
เพื่อ เอ่อ เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งเป็นผู้อพยพ
ค่ะ
ดูแลผู้อพยพอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระราชทานนามของศาลาพิพิ พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินี้ว่า
ค่ะ
ศาลาราชการุณ
อ๋อ ศาลาราชการุณอืม
<chuckles> ใช่ เป็นชื่อพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ย คือด้วยความที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติเอ่อ
ค่ะ
มีภูเขา มีบก มีลำคลอง น้ำจืด แล้วก็ติดชายหาด
ค่ะ ค่ะ
มีทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอ่อ ข้อ ข้อที่สองก็คือให้ ให้ใช้พื้นที่ธรรมชาติเพื่อประโยชน์กับเยาวชน
อืม
อย่างเช่นว่าให้มาเข้าค่ายพักแรม
ค่ะ
กางเต็นท์ แล้วก็เรียนรู้เรื่องธรรมชาติศึกษาค่ะ
อืม
ในบริเวณนี้
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีอาคารบ้านพักที่ยังคงแข็งแรงอยู่ เพราะว่าในส่วนที่เราดูแลผู้อพยพ เราจะสร้างเป็นอาคารชั่วคราว
ค่ะ
หลังคามุงแฝกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะยังมีการก่อสร้างแบบอาคารถาวร หลังคามุงกระเบื้อง
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ติดแนวชาย ชายทะเล เพราะว่ามันอยู่หลังเขา
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยต่อลูกกระสุนนะคะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะอืม
ก็ก็ยังมีอยู่ เอ่อ พระองค์ท่านให้ใช้พื้นที่และอาคารต่างๆ
ค่ะ
ที่ยังคงดีอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ให้บริการปรับปรุง เอ่อ ใหม่ แล้วก็ให้บริการประชาชนเป็นเหมือนรีสอร์ทอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะ
ม เป็นที่พักให้ประชาชน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ได้ คือมีการปรับปรุงให้สวยงามอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
ใช่ ใช่
ซึ่งจริง ๆ เดี๋ยวน่าจะมีภาพ แต่ว่าเสียดายไม่เห็นภาพนะคะ
<chuckles>
บางคนจะนึกภาพไม่ออกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เปลี่ยนจากเป็นศูนย์ดูแลผู้
ค่ะ
อ่า ผู้อพยพแล้วมาเป็นอย่างงี้ได้ยังไง
ค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ย ก็คือมี แล้วก็มีเด็ก ๆ เข้าไปในโรงในโรงเรียน
ตลอดปีค่ะ
มาทัศนศึกษา มาอะไรตลอด
ค่ะ
ปีเลยใช่ไหมคะ?
ก็คือเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
เริ่มก่อสร้างในช่วงของพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ก็เท่ากับ สามสิบ ปีละ
ค่ะ
ใน สามสิบ ปีเนี่ยดำเนินการตามภารกิจที่พระองค์ท่าน เอ่อ พระราชทานแนวพระราชดำริเอาไว้
ค่ะ
ด้วยดูแลเรื่องพิพิธภัณฑ์ให้ ให้คนมาเยี่ยมชมตลอดเวลา
ค่ะ
อันที่สองก็คือ เอ่อ เปิดให้เด็กเยาวชนมาใช้เป็นพื้นที่กิจกรรม
ค่ะ
เอ่อ เข้าค่ายพักแรมนะคะ แล้วก็ <coughs> อันนี้คือเป็นไฮไลท์ของเด็กๆเหมือนกัน เพราะว่า
ค่ะ
เวลาที่มาทำกิจกรรมใน ในส่วนที่เป็นเข้าค่ายเยาวชนนะคะ คือเด็กเขาก็จะมีประสบการณ์ทุกอย่าง เช่นปีนเขาก็ได้
ค่ะ อ๋อ ที่นั่นใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ ปีนเขาก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เป็น adventure นะคะ แล้วก็ถ้า
อ๋อ
เอ่อ เป็น เอ่อ ลงน้ำเล่น เล่นน้ำชายหาดก็ได้เพราะเป็น
ค่ะอืม
ชายหาดที่สวยและยาวมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ อีกมุมหนึ่งที่มันเป็น ยังเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่สมบูรณ์ก็คือป่าชายเลน
อืม
ค่ะก็คืออยู่ในบริเวณนี้เลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเด็กๆจะทำกิจกรรมแล้วก็ประสบความสำเร็จ เอ่อ ด้วยกิจกรรมหลายอย่างมาก
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย เอ่อ ผู้ใหญ่อะค่ะก็
ค่ะ
ก็ชอบมาพัก
อื
รีสอร์ทชายหาด
มอืม
เพราะว่า สวยงามนะคะแล้วก็ธรรมชาติ
ค่ะ
คือได้ทั้งพักผ่อน แล้วก็ได้ธรรมชาติ แล้วก็ได้ดื่มด่ำใน เอ่อ บรรยากาศที่เข้าไปเรียนรู้เรื่อง เอ่อ พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติเข้าไปเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
เอ่อ พระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยได้เปิดเผยเท่าไหร่ แต่ว่าพยายามแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่พระองค์ท่านเสด็จเอง จริงๆท่านเสด็จตั้งสามครั้ง
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ <coughs> ยังมีพื้นที่ที่ท่านทรงงานด้วยแต่ว่าด้วยความที่มันทิ้งระยะเวลามานานแล้ว
อืม ค่ะ
คือนับถึงวันนี้ก็คือ สี่สิบสาม ปี
ค่ะ
เอ่อ ในส่วนที่เป็นอาคารบ้านเรือนหรือว่าเป็นอาคารทรงงานนะคะ ก็จะพังไปหมดแล้วที่เป็นหลังคาอะไรพวกนี้ แต่ยังมีพื้น
ค่ะ
ยังมีจุดปักหมุดไว้อยู่ว่าตรงนี้คือที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เสด็จทรงงานอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสภากาชาดไทยก็เลยวางแผนที่จะพัฒนาพื้นที่นี้
ค่ะ
เป็นพื้นที่อนุรักษ์ เป็นพื้นที่ทรงงาน
อืม
แล้วก็อยากจะให้ไปตามรอยเสด็จพระองค์ท่านว่า
ค่ะ อาค่ะ
เอ่อตรงไหนนะที่พระองค์ท่านทรงงานห่างจากเขาแค่ห้าร้อยเมตร ลูกปืนยิงมาก็ถึงเลยนะอะไรเงี้ย
อื
แต่พระองค์ท่านก็เสด็จเงี้ยค่ะ
ม อืม
แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เอ่อเป็นพื้นที่ทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอ่อเพราะในขณะที่พระองค์ท่านดำรงตำแหน่งเอ่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายครั้งด้วยค่ะ
อา
แต่ไม่มีบันทึกว่าท่านเสด็จกี่ครั้งนะคะ แต่มีพื้นที่ที่พื้นที่ทรงงานที่เราต้องเอ่อกันไว้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ ก็จะอยากให้ไปเยี่ยมชม
อืม
เพราะว่าไม่ใช่ว่าคือพระองค์องค์สภานายิกาเสด็จพระองค์เดียวไม่ใช่แต่แต่เสด็จทั้งสาม
ค่ะ ค่ะ อืม
สามพระองค์ก็คือ
ค่ะ
องค์สภานายิกาเอ่อเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ค่ะ
ก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบคือไปแล้วก็จะได้รู้สึกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบรมวงศ์ทั้งหลายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ท่านเมตตา
ดูแล
และใช่และและไม่ได้เมตตาไม่ได้ไม่ได้เมตตาแต่ผู้อพยพ
<chuckles>
แต่ท่านเมตตาต่อประชาชนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในขณะที่เอ่อท่านประกาศเป็นเอ่อศูนย์อพยพอะนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะบอกเสมอว่าคือให้ดูแลคนไทยเอ่อไปด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงหรืออะไรเนี่ยซึ่งอันเนี้ยค่ะก็คือสภากาชาดไทยน้อมพระราชดำริมาดำเนินการตลอด
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่า <coughs> ไม่ได้ทำแค่นี้คือสภากาชาดไทยดูแลผู้อพยพเนี่ยตลอดแนวชายแดนไม่ว่าด้านตะวันออกหรือตะวันตกนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงยึดมั่นเหมือนเดิมก็คือไปดูแลผู้อพยพ
ค่ะ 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 อืม
ต้องไม่ลืมที่จะดูแลคนไทย
อืม
ควบคู่กันไปเสมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ คนไทยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้
ใช่
จุดที่น่าสนใจคือที่เป็นศูนย์ในเรื่องของการศึกษาธรรมชาติธรรมชาติน่าจะแบบเพียวมากนะคะ
ค่ะ
ว่าถูกปิดมานานด้วยอะไรด้วยนะคะ
<chuckles>
แล้วก็เป็นที่ที่เป็นระ
ค่ะ
ที่ระบบปิดที่ว่าไม่ได้มีคนเข้าไปทำนู่นทำนี่ทำ อ่า คืออะไรนะ เหมือนบุกรุกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะธรรมชาติเขาน่าจะสดใหม่นะคะ
อาค่ะ <chuckles>
ถ้าใครอยากจะไปศึกษาธรรมชาติก็น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะเด็กๆทัศนศึกษาอะไร เพราะว่ามีที่มีอะไรเตรียมไว้ให้เด็กๆได้สามารถเข้าไปนอนได้เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆก็มีกิจกรรมเยอะนะคะ
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือมีกิจกรรมต่างๆให้เขา
ใช่ค่ะ
มีทั้งภูเขา มีทั้งลำธาร มีทั้งน้ำตก และมีทั้งทะเล
<chuckles> ค่ะใช่
ครบทุกอย่างเลยนะคะอันนี้คือใน
ใช่ค่ะ
part ของเรื่องของการศึกษา แต่ว่าพักผ่อนหย่อนใจก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ ซึ่ง
ใช่ค่ะ
เอ่อ จัง เป็นจังหวัดที่อาจจะเดินทางไกล และตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะได้
ใช่
ได้เห็นธรรมชาติที่ใกล้ชิดจริง ๆ นะคะใกล้เทือกเขาบรรทัด
ค่ะ
ใกล้ ใกล้ภูเขามาก ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ ก็คือพอ พอเทือกเขาบรรทัดเสร็จเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีถนนทางหลวงหมายเลข สาม คือสุขุมวิทอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยาวไปจนถึงชายแดนเลย
ค่ะอืม
อันเนี้ยก็คือพอเขาปุ๊บเป็นถนน
ค่ะ
แล้วก็ข้ามถนนมาก็คือใช่เลย
อืมนะคะทีนี้
อืม ติดมาก
แสดงว่าประชาชนทั่วไป บุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นหน่วยงานหรือองค์กรหรือโรงเรียนก็สามารถติดต่อเข้าไปพักได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
สามารถติดต่อได้ยังไงทั้งแบบนักเรียนแบบองค์กรและแบบประชาชนทั่วไปอะคะ
ติดต่อได้ เอ่อ ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคือให้โทรศัพท์ไปแจ้งล่วงหน้าก่อนเนื่องจากว่า
ค่ะ อา
ในช่วงเนี้ยหลังจากที่โควิดผ่านไปอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
เราก็ต้องปรับปรุงเพื่อ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ความปลอดภัยทั้งหลายด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ติดต่อผ่าน เอ่อ ไปที่ศูนย์ราชการุณ
ค่ะ อันนี้พี่จิ้มขออนุญาตยกไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ
<chuckles>
เอ่อ พอดีไม่มีภาพมาให้ อันนี้เป็นรูป
ค่ะ
เห็นชัดไหมเอ่ย
ค่ะ ก็มีทั้ง
อา
เอ่อ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ โทรศัพท์ ส สายตรงนะคะ แล้วก็ที่อยู่ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งแปดหก หมู่ สี่ ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ตั้งของศูนย์ราชการุณย์ สภากาชาดไทยเขาล้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยินดีให้บริการ แต่ว่าในส่วนของการบริการจะทำได้มากน้อยแค่ไหน รบกวนให้ติดต่อสอบถามในรายละเอียดก่อน เพื่อ
ค่ะ มีคิว อาร์โค้ด ไลน์ ด้วย อาติดต่อได้นะคะ
<chuckles> ใช่
สอบถามรายละเอียดก่อนได้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ว่า ลเอ่อมีบริการอะไรบ้าง เด็ก ๆ ไปแล้วจะมีอะไร กิจกรรมอะไรให้เขาทำบ้าง ยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นี่ก็คือสามารถติดต่อได้ทางที่ ม ชื่อเมื่อสักครู่ เซิร์ชกูเกิลเอาก็ได้
ค่ะ
นะคะว่า
ได้ค่ะใช่ค่ะ
แล้วติดต่อเข้าไปล่วงหน้านิดหนึ่ง เพราะว่าช่วงที่โควิดก็ทราบอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถานราชการเอย แม้กระทั่งโรงแรมเอกชนอะไรต่าง ๆ ก็ถูกปิดตัวไปในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ใช่
สามารถติดต่อได้นะคะ ทั้งส่วนตัว ทั้งส่วน เอะ องค์กร หรือทั้งโรงเรียน หรืออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ค่ะ วันนี้เรียกว่าได้ข้อมูลที่ทั้งเป็นความรู้เปิดโลกนะคะ ว่าทางสภากาชาดเนี่ยมีศูนย์แบบนี้นะ
<chuckles>
แล้วรวมถึงประวัตินะคะ
ค่ะ
ได้ทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณในทางด้านมนุษยธรรมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ได้เห็นพระเมตตานะคะ และได้เห็น เอ่อ รู้สึกว่าถ้าเด็กๆคนไหนอยากจะย้อนประวัติดูก็สามารถเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ได้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ใช่
คุณกรองจิตชมสมุทรค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อืมค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ ในรายการคุยกับหมอค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ ลอง search Google ได้เลยนะคะ ที่ อ่า ศูนย์ราชการุณย์สภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราดนะคะ วันนี้จุ๊มจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ